โอ้ลายสวยดีเนาะ สวัสดีครับ อยู่กับเกม Delta Force นะครับผมวันนี้ ว่าไงทุกคนเป็นไงบ้าง โอ้โห พอดีช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายนะ ผมก็เลยไม่ได้นี่ กลับมาเท่าไหร่ เพิ่งจะกลับมาเล่นนิดหน่อยนึงนะ ช่วงนี้กลับมาได้ เจอทุกคนอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เราอยู่ในเกม Delta Force ค่าผมตั้งค่าปกติหมดแล้ว รีใหม่หมดเลย หมั่นไส้ นะ เฮ้ย รีใหม่เป็นค่าปกติไปเลย น่าจะไปตั้งค่าเพี้ยนเยอะเกิน เอฟเฟกต์เลยตีกันจนแบบ frame rate ตกหนักอะหนักๆเลยอะ
It might sound unbelievable, but it's true. Havoc are recruiting incarcerated criminals into their forces.
พี่โบพี่โบ
The public eye and media outlets have recently turned their focus to a group of Havoc prisoners on the field
อุ้ยเป็นไปได้อยากไลฟ์ ช่วงเย็นนะ เดี๋ยวผมจะพยายาม เลิกงานเร็วๆที่สุดแล้วกัน
in electronic cuffs. These were once thieves, murderers, and drug lords who have been placed into Havoc's army through so-called redemption contracts.
อยากไลฟ์ช่วงเย็นอะเพราะ ว่าช่วงเย็นเป็น สิ่งที่ดีเนาะ ช่วงไลฟ์ ช่วงเย็นเนี้ย คนน่าจะดูเยอะอยู่ ดึกแล้วไม่ค่อยอยู่คนดู
Early opinions on the matter collectively agree that war is not a stage for redemption, and the prisoners are nothing more than fuel for the Havoc war machine.
เลย เฮ้ยเดี๋ยวรถ ถังใครไหม หานอนแล้ว นอนไม่พอเลย ช่วงนี้ผมนอนน้อยนะ หลายปัจจัย เอ้ย ได้รถเว้ย ได้รถถังเว้ย มา หมดวอลแฟร์สนุกสุดแล้ว ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน ใช่ไหม <laughs> ก็นะจ๊ะ ลุยกันเลย
Neutralize the enemy and take over all sectors. Allied troops launching assault on objective Alpha.
อืม แล้วยิงผ่าน เอ้า เออ
Stay still! Repairing your vehicle!
แชบ เดี๋ยวเรา จะขับแบบไหนไปดีเนาะ เอ้ยไปตีหลังเลยวัน เดี๋ยวเข้าข้างหลังซ่อมรถก่อน เดี๋ยวจะไปเข้ายิงข้างหลัง นี้เราจะไปซุ่มหลัง อุ้ย ชนสิ
If you don't want a future governed by havoc, finish them today.
เฮ้ย ไม่มีใครซ่อมรถให้หน่อยเลยเหรอ เดี๋ยวโหลดกระสุนก่อน
Allied troops neutralizing objective Bravo 1.
เฮ้ยเฮ้ย ซ่อมรถก่อนซ่อมรถก่อน โอ้ขอบคุณมาก thank you มากเลยเพื่อน โอเคลุยต่อโอ้ย เหี้ยระเบิด
Objective Bravo 1 is ours.
โอ้ยซิ่งเลย จังหวะนี้ซิ่งแล้วถอย ซ่อมรถก่อนซ่อมรถก่อน ซ่อมรถก่อน จังหวะนี้ซ่อมรถ ไปต่อ
Allied troops engaging at Objective Bravo 2.
ไม่โดนเว้ย ยิงไม่เข้าวะ สงสัยต้องเข้าอีกด้านหนึ่ง เอ้ยจังหวะนี้มันเว้ย เอ้ย
We still have plenty of troops. Keep attacking. Beat them. The truth behind Havoc's actions lie behind these walls. Bring them to light.
เฮ้ยเพื่อนช่วยซ่อมหน่อยดิ เออสุดยอด เอา เวรกรรม เฮ้ยสุดยอดทีมเวิร์ก ทีมแห่ง มิตรภาพในการซ่อม
Capture the last sector. We're going to win this. The enemy is desperate. Our vehicle has been marked as a high threat target.
สุดยอดโคตรทีม โคตรทีมมหากาพย์
Allied troops launching an assault on Objective Charlie 2. This is their last line of defense. This is their last line of defense. We have taken Objective Charlie 2.
<laughs> โคตรเจ๋ง
The enemy has taken over Objective Charlie 2.
โอ้ยสุดยอด
I'm fixing her!
เอ้ย เอ้ยล่วง
Strategic beacon deployed.
<laughs> รถถังลงน้ำ
The battlefield.
โคตรฮาเลย เอ้ยจะชนะแล้วเอาเวรกรรม
This is their last stand. Take the sector. 80% of our troops remain. Continue to push.
ลุยเลยลุยเลยเพื่อน
Artillery barrage ready.
แม่งเอ้ย เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ไม่ โอ้เซ็งเลยไปนึงนะ เรียกรถถังก่อนดีกว่าเราเอาไม่ทันเว้ยไม่ได้เว้ย
Strategic beacon ready to deploy.
ลุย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 ข้างลุยข้าง ลุยข้าง
The enemy is attacking Objective Charlie 2.
ลุยข้าง
Strategic beacon deployed.
ลุยข้างลุยข้าง
Victory in sight. They can't hold much longer.
Strategic beacon ready to deploy.
Victory in sight. They can't hold much longer.
ไหนวะ โอ้โหแค่นี้เดียวแม่งเฮ้ยขับรถชนกูเฉยเลย แค่นี้เดียวก็จะพังแล้วอะ เด้เอ้ยเด้เอารถถังกูไปไหนวะ
Copy. Vehicle dropped to designated location.
มาแล้วรถถังกู มาแล้วเว้ย
They've nowhere else to run.
พร้อมลุย
Final push.
เอาคืน เอาโถยเซ็งเลย เชฟเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เอ้ยดิฟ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 
Victory in sight. They can't hold much longer. Objective Charlie 1 is under attack.
โอ้ย เลี้ยว ชุบชุบไต่ปลาไต่ปลา ลูกปลา ลงทะลุเพื่อซ่อมแววชุบ นิดเดียว ไต่ไต่ไต่ ซ่อม อุ้ย ล่วง รถถังคว่ำ
All enemy forces neutralized.
เรียบร้อย นี่เป็นไงล่ะ
Nice work.
ใช้รถถังให้เป็นประโยชน์เนี่ยผมขับรถถังเก่งนะ ผู้เชี่ยวชาญรถถังไม่ใช่ละ <laughs> ผู้เชี่ยวชาญเรื่องยานเกาะ เฮ้ยวันนี้รู้สึกเงียบๆอะเดี๋ยววันหน้าแล้วกันเดี๋ยวผมค่อยมาเจอกันใหม่ทีว่า เพราะเดี๋ยวผมขอไปพักผ่อนก่อนรู้สึกช่วงนี้ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง นะจ๊ะ ผมขอพักผ่อนกันนิดนึงนะครับเพราะว่า ร่างกายตอนนี้คือเพลียมากไม่ได้นอนเมื่อวานนี้เอารถไปซ่อมนะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะผม ช่วงนี้ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะฝากกดไลค์ด้วยแล้วก็ดูคลิปย้อนหลังได้นะครับเดี๋ยวผมลงคลิปย้อนหลังให้ ก็ความมันก็มีเพียงเท่านี้ถ้าเกิดยิงคนไม่เป็นผมว่าแนะนำให้พยายามขับรถถังให้เก่งดีกว่าผมว่ามันขับง่ายแล้ว แล้วก็ ดัดแปลงนิดนึง ใช้อาวุธอะไรที่แบบเหมาะสมเนี้ย เราอย่างน้อยเราจะได้สู้กับคนอื่นได้อะผมเข้าใจบางคนมันยิงไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็เปลี่ยนแนวมาใช้รถถังหรือขับพุ่งชนคนเอาก็ได้ ขับรถเก่งใคร ยิงปืนไม่เป็นก็ขับแบบ The Fast อะบางคน The Fast แม่งยิงปืนไม่เป็นก็ขับรถแทน แก้ปัญหาคือขับรถ แก้ปัญหายิงไม่เป็นขับรถยิงแม่งเลยอะไรเงี้ย เฮ้ยเดี๋ยวขอตั้งค่ารถถังก่อน อาวุธ อยากได้สีใหม่เนาะเอาสีอื่นดีไหมเนี่ย ระบบอาวุธ ผู้คนละครับ ปืนกล กับมิสไซล์ เอาอะไรดีวะ แบบคนช่วยสนับสนุนเนี่ยผมมีคิดอยู่ว่าจะเอาอะไรดี สี เฮ้ยลายเขียวเรามีด้วยเหรอวะ ลายไฟดีกว่าไหม เดี๋ยวดูนะเกมขามเนี่ย อันนี้ต้องเท่าไหร่วะถึงจะอันนี้ได้เนี่ย นี่ปลดล็อกได้โอ้โหลายทอง ลายเสือ แต่ผมชอบลายแบบ เนี่ยอยากได้ลายเนี้ยสงสัยต้องไปหาปลดล็อกแม่งสวยดีนะ เชื่อมันเหมือนรถถังแบบพรางตัวดี หลังเดิม นี่ใส่ลายนี้ดีกว่า เหมือนเราอยู่ในมันจะได้กลมกลืนนิดนึง โอเค อาวุธนี้ยังไม่เปิดเลยอะต้องรอก่อนยังไม่ค่อยได้เล่นคันนี้เลยนะ สีขาวดูอัปมงคลนิดนึงนะไม่ไหวละ โอ้โหสีมีเท่านี้เหรอเฮ้ย ได้ อันนี้ไม่ค่อยปลดล็อกเลยแฮะ อาวุธมีไม่ค่อยเยอะด้วยคันนี้ คันนี้ก็ตันละ missile เหรอ missile เอ้ยลูกระเบิดลูกระเบิดดีกว่า เอายิงคนง่ายหรือปืนกลดีวะ AA นี่ปืนเล็ก ฮอยไม่ได้เล่นเลยอ่ะเอาจริง ก็เสียดาย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวผมขอพักผ่อนก่อนนะ แล้วค่อยเจอกันใหม่ วันหน้า วันนี้